สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4EM Channel นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวอาชีพ Force Gunner นะครับผม ใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามให้ช่องผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมใกล้ถึง 100,000 sub แล้ว ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือแอดไลน์จูนบิโก
โอเค เรามาพูดถึงตัว Force Gunner แบบคร่าวๆกันเลยก็แล้วกันนะครับ Force Gunner เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะตัวบางมากๆเลย เพราะว่าเวลาลง dungeon แล้วตัว Force Gunner เนี่ยนะครับจะตัวบางยืนสู้กับบอสหรือว่าโดนมอนลุมเนี่ยก็จะตายได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวเกมดีกว่านะครับลักษณะของ Force Gunner เนี่ยก็จะใช้เป็นอาวุธเวทเหมือนกับพวก Wizard หรือว่า Frost Archer เลยนะครับ แต่ว่าตัว Ultra Weapon ของตัว Force Gunner เนี่ยจะมาในลักษณะของตัวปืนนั่นเองนะครับ ก็ตามอาชีพเลย อาชีพนี้มี Ultra Weapon เหมือนกันนะครับ ความสามารถก็คือเวลาที่ยิ่งใช้อาวุธที่มีเลเวลสูงมากเท่าไหร่นะครับ ตามขั้นเลย แล้วก็ตัว Magic Attack เนี่ยก็จะเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ขั้น G10 มีค่า accuracy ที่ 600 เลยนะครับ ต้องบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ตีได้แม่นมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็ดั้งเดิมตัว Force Gunner นะครับจะมี Passive นะครับที่เพิ่มค่า Critical Damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี Accuracy มาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Sniper Pen นะครับ บวก Attack Rate นะครับ Critical Damage Accuracy แล้วก็อันนี้จะเป็น Target Focus นะครับ Critical Damage บวก 5% Accuracy 500 แล้วก็ Attack Rate อีกนะครับ ก็คือยิงแม่นมาก แล้วก็ยิงไม่มิดนะครับ ยิงไม่ติดบล็อกด้วย ตรงนี้นะครับจะเป็นค่า Critical Damage บวก 20 Critical Rate บวก 12% PVE Defense บวกอีก 12 เปอร์ ซึ่งเราสามารถอัพเป็นขั้น skill ทานเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตรง Sniper Pen เนี่ยก็จะบวกค่า Attack Rate เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ Ignore Evasion นะครับ คือไม่สนค่าหลบหลีกเลย แล้วก็มาที่ Target Focus นะครับ Attack Rate Ignore Evasion เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Passive Warfare เนี่ยก็จะบวก Critical Damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ คือค่า Critical Damage ของอาชีพนี้เยอะมากๆ แล้วก็ค่าความแม่นยำ แล้วก็ดั้งเดิมมีค่า Critical Damage เนี่ยติดจาก skill Passive มาด้วย ต้องบอกว่าอาชีพนี้เป็นตัวที่ทำ Damage ได้แรงมากๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเจ้าตัวนี้จะมีค่าป้องกันที่น้อยมากนะครับ โดยค่า status เนี่ยเราจะมาเน้นที่ค่า Int แล้วก็ค่า Strength กับค่า Dex เนี่ยเราจะอัพเพื่อใส่ชุดได้เท่านั้น คือถ้าหากว่าเราจะอัพค่าหลบหลีกจากตรง Dex เนี่ยเราก็จะไม่ได้ตัว Magic Attack ถ้าเราจะอัพตัวป้องกันนะครับผมจากตรง Strength เนี่ยเราก็ไม่ได้ Magic Attack นะครับเราก็จะอัพได้แต่ตรง Int เท่านั้นเองครับตัว Int เนี่ยค่าหลักๆมันก็จะเป็น Magic นะครับผมแล้วก็ต้านทานพวกค่าต่างๆ ตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นตัวพวกนี้เนี่ยก็จะบางมากไม่ว่าจะเป็นตัว FA Wizard Force Gunner Dark Mage ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าตัว Force Gunner เนี่ยจะไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับพื้นฐานเลยก็คือเวลาที่เราลง dungeon ดันใหญ่ๆ หรือว่าดันแจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจะมี monster เยอะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีของที่ไม่มากพอแล้วตัวบางเลือดน้อยด้วยเนี่ยนะครับก็จะตายได้ง่ายมากๆนะครับทำให้เสียรอบไปนั่นเอง และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือตัวโอบเนี่ยจะเป็นอาวุธที่แพงมากนะครับทุกอาชีพที่เป็นสายเวทเนี่ยแทบจะใช้เลย เอาแค่ขั้น Palladium นะครับผมที่เป็นออฟพวก Death Bow นะครับหรือว่าพวก crit rate crit damage อะไรพวกนี้นะครับก็จะแพงมากๆเลยนะครับถ้าอยากจะใส่แบบดีจริงๆนะฮะแต่นั่นก็เป็นเพียงข้อเสียนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว Force Gunner เนี่ยถ้ามีของในระดับหนึ่งก็เป็นตัวที่ฟาร์มได้ดีมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าด้วยตัวแปลงร่าง Battle 3ของ Force Gunner เนี่ยมันจะบินเป็น Iron Man แบบนี้ แล้วค่อนข้างที่จะยิงไกลมากเลยนะครับทุกคน ผมเลือกยิงกระต่ายตัวนี้นะครับผมเห็นไหมยิงได้ไกลมากนะครับแล้วก็จะยิงเป็นวงกว้างด้วยนะครับทุกคนซึ่งทำให้เคลียร์ดันจง dungeon เนี่ยก็ไวมาก แล้วสามารถเปิด auto วิ่งนะครับผมบินแบบนี้ไปอัตโนมัติทำให้เร่งรอบโดยการกด auto ได้เร็วมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ไหนนะครับพอมีของแล้วเนี่ยตัว Force Gunner เนี่ยก็เป็นตัวที่นิยมมากๆเลย และในช่วงของการ Guild War หรือว่า Nation War PVP เนี่ยก็มีตัวนะครับผม Force Gunner เนี่ยติดอันดับอยู่เสมอเลยนะครับ ตัว Force Gunner เนี่ยอาจจะยุ่งยากกว่าอาชีพสายกายภาพหรืออาชีพที่มันเล่นง่ายๆ อย่างเช่น Gladiator แล้วก็ Force Shielder นะครับอย่างสองอาชีพนั้นนะครับต้องการของเพียงนิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้แล้ว หรืออาจจะทำแค่อาวุธก็เท่านั้นเอง แต่ว่าตัว Force Gunner จะต้องทำทั้งอาวุธแล้วก็ตัวชุดนะครับเพื่อให้เรายืนได้แล้วก็ยิงแรง status หลักของตัว Force Gunner นะครับเราจะเน้นที่ค่า INT เลยค่า DEX เอาไว้ที่ 200 ค่า Strength เอาไว้ 150 แล้วก็อัพ INT ยาวๆได้เลยนะครับเรื่องชุดเกราะแล้วก็เรื่องไอเทมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าตัว Force Gunner เนี่ยมีค่า Critical Rate ที่เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับซึ่ง Buy Off Critical Rate เนี่ยจะแพงมากกว่า Critical Damage นะครับ ดังนั้นเราก็จะลด cost ในส่วนของตรงนั้นลงไปนะครับ ถามว่าจะแพงเท่าตัว Blader ไหมนะครับ ต้องบอกว่าค่าของของตัว Blader เนี่ยแพงมากกว่าตัว Force Gunner นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูข้อมูลเบื้องต้นในการเล่นของตัว Force Gunner กันบ้างแล้วกันนะครับ สกิลของ Force Gunner เนี่ยจะเป็นพวกโจมตีเวททั้งนั้นเลยนะครับผม ซึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้องซื้อสกิลในตอนแรกก็ได้นะครับ ถ้าทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้แจกกล่องสกิลมาเหมือนกับตัวเซิร์ฟฟิลิปปินส์นะครับเราก็สามารถใช้สกิลนะครับขั้น Novice หรือว่า Apprentice แล้วก็ Regular เนี่ยได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของสกิลเนี่ยนะครับจริงๆไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม หรือถ้าอยากจะซื้อเพิ่มจริงนะครับ ขายของที่เรามีในตัวพวกชุดอะไรพวกนี้นะครับให้ได้หลักหมื่นมา แล้วก็มาซื้อพวก Magic Lance แต่จริงๆ Magic Lance เนี่ยมันจะแจกนะครับแล้วก็จะซื้อเพิ่มมาแค่2สกิลพวก Tetra Lance นะครับผม Aqua Lance อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวก Frost Slug นะครับ Shot Impact อะไรพวกนี้มันจะแจกอยู่แล้วในพวก quest นะครับผมOppression Shot ตรงนี้ก็แจกนะครับ Rolling Launcher ก็แจกครับจริงๆ หลายๆสกิลเนี่ยมันแจกนะครับเอามาใช้ได้เลย แต่ส่วนมากเวลาที่ผมเล่น Force Gunner ผมจะเอาตัว Ion Bullet มาด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ หรือว่าถ้าทำ quest ก็เลือกตัวสกิลนี้มาใช้นะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันเร็วนะครับ ซึ่งเอามาใช้คู่กับตัว Lance ก็ได้ ก็จัดเป็นตัว Ion ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัว Magic Lance นะครับ แล้วก็ใช้พวกสกิล Lance ทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ คือสกิลของตัว Force Gunner เนี่ยต้องบอกว่าตัว Casting Time มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Animation มันค่อนข้างเยอะ จนไปถึงสกิลทานเลยนะครับ สกิลทานเนี่ยก็จะมีตัว Casting Time นะครับที่เยอะกว่าคนอื่นเขาอย่าง 2.4 นะครับ 3.3 อย่างเงี้ยครับ 3.3 เห็นไหมครับ คือ casting time มันเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวสกิลเล็กเนี่ยก็สำคัญสำหรับตัว Force Gunner เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราสนใจที่อยากจะใช้สกิลของตัว Force Gunner นะครับ เราแนะนำสกิลอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันตั้งแต่แรกนะครับผม ในขั้นแรกเนี่ยก็ใช้ Imp Shot นะครับในการทำ quest ช่วงแรกๆ มาได้สักพักหนึ่งนะครับ จนมาถึงตัวสกิล Lance เนาะก็อย่างที่บายไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับพอเรามีสกิลนะครับเพิ่มเข้ามาแล้ว ก็เลือกที่จะใช้ตัว Broken Arrow นะครับ แต่อันนี้จะระยะใกล้หน่อยนะครับ แต่ว่าตัว casting time ของมันเนี่ยเร็วมากๆ แล้วก็ตัว cooldown เร็วมาก ซึ่งเอามาใช้คู่กับตัว Lance ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัว Lightning ตัวนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับผม ถัดมาเนี่ยก็เริ่มช้าแล้วนะครับ 2.5 นะครับ อันนี้ 3.0 เนาะ แล้วก็ Butter Bombard นะครับ 3.7 Wild Clover 3.7 อันนี้ไม่น่าใช้เลย G Mask คือส่วนมาก G Mask เนี่ยจะเป็นสกิลที่ช้ามากนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เอามาใช้ได้เป็นสกิลที่กว้างมากนะครับ เอาไปใช้แบบลงดันวัวอะไรอย่างนี้ Call of Valkyrie นะครับ สกิลนี้ก็กว้างเช่นเดียวกันนะครับผมเอามาเลือกใช้ได้ ทีนี้นะครับสกิลขั้น Transcender นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 สกิล ซึ่งเป็นสกิลใหญ่สกิลหลักเอามาใช้หมดเลย ซึ่งก็จะเหลืออีก 1 สกิล ทีนี้เราก็เลือก 2 สกิลนี้นะครับ เลือกใช้อันไหน แต่ของผมเนี่ยใช้เป็นตัวหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่ามันจะกว้างกว่าเจ้าตัว Call Valkyrie นะครับ เวลาผมเซตคอมโบก็จะเซตแบบนี้เลยนะครับ ใช้ตัวหุ่นยนต์นะครับผม 4 สกิลนี้เลยในการคอมโบนะครับ 4 สกิลใหญ่ ทีนี้มาดูคอมโบกันนะครับว่าสกิลของมันเนี่ยกว้างขนาดไหนนะครับลองตีตัวนี้ดูนะครับ นี่เลยครับหุ่นยนต์เห็นไหมครับ ตีตัวนี้ไปโผล่โดนตัวนู้นนะครับ คือตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันกว้างมากนะครับ กว้างมากๆเลย เดี๋ยวลองคอมโบอีกนะครับผมให้จบทุก 4 สกิลเลยนะครับ ปังสกิลนี้หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์นี่กว้างมากนะครับ สกิลมันสวยดีนะครับ แต่ว่า casting นานไปนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพอเป็น Battle 3แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยก็แทบจะแปลงร่างตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าเรามีพวกยาเกตนะครับผมเรามาดู buff แล้วก็ debuff ของตัว Force Gunner นะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนเนี่ยมันมี buff น้อยมาก แต่ว่าปัจจุบันเขาก็เพิ่มมาให้เราเยอะเลยนะครับ อันแรกก็คือ Inspire นะครับ อันนี้เป็น buff ของเรานะ เราจะมีค่า Ignore Penetration นะครับผมเยอะขึ้น แล้วก็มี Critical Damage เพิ่มขึ้นนะครับโห Critical Damage เยอะมากสำหรับตัวนี้นะ ถัดไปเป็น Lock On นะครับ อันนี้เป็น debuff ใส่ศัตรูนะครับ จะลดเกราะแล้วก็ลด Resist Skill Amp ของศัตรูลง ลด Defense Rate ลงนะครับโหอันนี้เรายิ่งยิงแม่นเข้าไปอีกนะครับทุกคน ต่อมาสกิลขั้น Transcender เลยนะครับผม Transcender เนี่ยก็จะมีพวก buff แล้วก็ debuff เยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้จะบวก Attack Rate ให้เรา 20 หน่วยนะครับ แต่ว่า Defense Rate ของเราจะโดนลบลง Critical Damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น Evasion โดนลบลง ค่า Accuracy เพิ่มขึ้น เจาะเกราะบวก 25 แม่นโคตรๆเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาเป็น buff 218 นะครับ ไม่ว่าเราจะโดนตีมาเท่าไหร่นะครับ damage ก็จะเข้าแค่ 218 นะครับ แล้วก็จะบวกค่า Evasion อีก 550 นะครับ อันนี้เป็น buff ที่เราจะต้องกดใช้ให้ถูกจังหวะนะครับ เวลาที่เราแบบไปตีบอสหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมา buff ใหม่นะครับ2 skill นี้คือ buff ใหม่นะ เห็นราคาใช่ไหมครับ แพงมาก อันนี้ก็ buff ใหม่เหมือนกัน อันนี้ราคา 40 ล้านนะครับ buff Overfire นะครับ จะบวกค่า Critical Damage up ขึ้นมา ต่อมาก็คือค่า Max Critical Rate นะครับ ค่านี้จริงๆ หายากมากๆเลยนะครับ ตรงนี้คือโกงมากเลยนะ 4%ต้องบอกว่ามันแพงมากๆเลยกว่าจะหามาได้ แต่ Force Gunner แค่กด buff ก็ได้มาแล้วนะครับบรรทัดต่อมาก็คือลบค่าหลบหลีกของเราลง 550%นะครับ เพิ่มเจาะเกราะ แต่ว่าจะโดนค่า Critical Damage แรงขึ้นลบ 25%นะครับ Ignore Resist Critical Rate บวก4เปอร์ PVE Critical Damage บวกเพิ่ม PVE Penetration บวกเพิ่มอีกนะครับ ต่อมา skill อันนี้จะเหมือนกับตัวแวมไพร์ของ Blader นะครับ ก็คือบวกค่าดูดเลือด บวกเลือดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มี Ignore Penetration ด้วย Resist Critical Damage PVE Defense นะครับ ต่างๆ เยอะมาก หลักๆ เลยคือเราสนใจค่าดูดเลือดของมันนะครับ สุดท้ายจะเป็น Adaptive Barrier นะครับ อันนี้จะเป็นโล่คล้ายๆกับตัว Force Shield นะครับ แล้วก็ Gladiator นะครับ ก็คือรับ damage ที่เข้ามานะครับ ก็คือ Absorb Damage ดูดรับ damage ได้ดีขึ้น Resist Skill Amp นะครับ PVE Ignore Penetration ก็จะทำให้ตัว Force Gunner เนี่ยมันอึดขึ้น ดั้งเดิมเนี่ยมันไม่มีพวกนี้นะครับ ทีนี้พอมันเพิ่มมา 3 skill นี้นะครับ ต้องบอกว่าโคตรโกงแล้วก็โคตรโหดเลยสำหรับการแปลงร่างของตัว Force Gunner เนี่ยนะครับ จะเริ่มที่ตัว Battle 1 ก่อนละกันนะครับ Battle 1 เนี่ยก็จะบวก Critical Damage เพิ่มขึ้นมาอีก 7%นะครับผม ค่า Accuracy เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีค่าเด้งเลือดนะครับ Battle 2นะครับ จะบวกค่า Critical Damage เพิ่มขึ้นมาอีก 9 นะครับ Accuracy นะครับ 960 ไม่ว่าจะเป็น Battle 1 หรือว่า Battle 2 ก็คือแม่นโคตรๆเลยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวไอ้นี่นะครับ Hitman หรือว่าตัว Iron Man นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบวกค่า Accuracy แล้วก็ Critical Damage เหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้ง 3 อันเนี่ยมันบวกเหมือนกันหมดเลย เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนมากนะครับคนก็จะใช้แต่อันนี้อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าทุกค่าเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะได้ค่า movement เพิ่มขึ้นมาอีก 450%นะครับ เรามาดูแปลงร่าง bat แรกกันว่าเป็นยังไงนะครับ bat แรกก็จะเหมือนกับตัวทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเวลาแปลงร่างเราก็ยังสามารถที่จะใช้ combo ได้นั่นเองนะครับ ลองตีดูนะครับ เนี่ยครับผมก็ยังสามารถใช้ skill ใหญ่ได้อยู่นั่นเองครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวดู Battle 2นะครับ Battle 2เนี่ยจะเป็นปืนนะครับผม Gatling อันนี้ผมชอบใช้ในตอนที่ลงลานวัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันยิงค่อนข้างกว้างนะครับผมซึ่งจะปลดเสานะครับของดันวัวเนี่ยได้ค่อนข้างดีเห็นไหมยิงทะลุไปนู่นเลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ Iron Man จะเป็นยังไงนะครับ จริงๆ Iron Man เนี่ยมันก็กว้างเหมือนกับตัว Gatling นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัว Gatling เนี่ยมันจะมีทรงกรวยที่มีลักษณะที่มันกว้างกว่านะครับโอเคแปลงเป็น Iron Man ครับ โอเคทีนี้แปลงร่างแล้วเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ปั้งนะครับผมอันนี้ก็กว้างเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็ได้ค่าความวิ่งเร็วมาด้วยนะครับ Movement Speed เร็วกว่าคนอื่นเขาเร็วกว่ามากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบฟาร์มนะครับตัว Force Gunner หลังๆเกมเนี่ยเล่นได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP แต่ว่านะครับตัวบางนั่นเองนะครับที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะทีนี้คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูเนาะว่า มันน่าเล่นหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้ามีของเนี่ยเป็นตัวที่ balance มากๆเลยนะ โอเคครับสำหรับไกด์ Force Gunner ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะช่วยให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับรอชมคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคลิปนี้สวัสดีครับ